สวัสดีนะครับพบกับ Whatever Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา inbox นะ แกะกล่องนะ วันนี้เพิ่งสั่งของแต่งนะครับผม จาก Les Oxide Garage นะครับผม นี่ก็เป็นของแต่ง Harley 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 นะ Davidson นะครับผมตัวนี้เป็น riser นะครับกับแฮนด์ นี้เราจะมาเปิดดูนะก็ ลองมาดูซิว่าข้างในเป็นยังไงนะ มุมกล้องผมอาจจะแคบไปหน่อยนะก็ ก็ถือว่าไม่ใช่คลิปแรกหรอกที่ทำแต่ว่าก็ เขาเรียกอะไรอะ กลับมาแบบ เอ๊ะลองทำคลิปเล่นสักหน่อยไหมเออ มันเป็นยังไงนะ ก็ลองแกะให้ดูเลย อันนี้ก็ใช้มีดใช้แกะนะก็ ง่ายๆเลยนะ ไม่ไม่คมเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เปิดขวด ไม่ใช่มีดคมอะไรนะ ไม่ใช่คัตเตอร์นะเคยใช้คัตเตอร์แล้วน่ากลัว บางทีมันกรีดลึกไปหน่อย ช่วงนี้เป็นหวัดนะอากาศช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะ ที่สุราษฎร์ฝนตกบ่อยอากาศแปลกๆโอ้นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะเพื่อนๆดูดิ ใช้ได้เลยนะ มุมกล้องก็อาจจะพอเห็นเล็กน้อยนะ พอดีว่าผมใช้ iPhone สิบเอ็ดเนาะถ่าย นี่ก็มีการกระแทกมาอย่างดี อ่าชิ้นแรกที่เราเจอแล้วนะแฮนด์ ไฟ เอฟ เอ็ม นะขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับผม เนาะก็เป็นแฮม หนึ่งทับหนึ่งแปด เนาะ แฮนด์ที่ใหญ่กว่านิ้วอะนะ อ่ะผมเอาออกก่อน นะครับอ่าเอาออกเอาออก ผมขอออกแป๊บนะ อ่าเอาจากกล่องเดี๋ยวจะเอามาตั้งไว้นะขอลงก่อนขอลงเดี๋ยวมาตั้งไว้ข้างบนชิ้นแรกก็เป็นแฮม เอฟ เอ็ม นะฮะ ก็ อยู่มาในถุงซีลอย่างดีนะ อยู่มาในถุงซีลอย่างดี นะ ก็ไม่ได้มีรอยแกะอะไร รอยถลอกอะ รอยถลอก ผมว่าผมมองดูก็ ก็ต้องมีบ้างมั้งนะ ธรรมดาใช้ไปนานๆแต่ว่านี่ของใหม่ก็อย่าให้มีรอยเลย ก็จะแกะนะ เดี๋ยวเอา กรรไกรก็จะตัดตัดสักหน่อย ตัดมุมมันสักหน่อย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ ดี ไอ วาย นะที่ใช้ก็อาจจะคับแคบเล็กน้อยไม่เล็กน้อยหรอกคับแคบจริงๆนี่นะเป็นแฮนด์ เอฟ เอ็ม ก็เป็นแฮนด์ที่เขาทำสำหรับมอเตอร์คอร์สนะ มุมกล้องผมอาจจะ น้อยไปหน่อยนะ นี่เขาก็มีไหม มีรูสำหรับร้อยสายไฟ นะเอ๊ะชื่อ ไฟนะ เอฟ เอ็ม ไฟนะ ก็เป็นแฮมสไตล์มอเตอร์คอร์สนะโอ้โห อย่างเอาเพื่อนเพื่อน ผม insert ให้ดูอีกทีนะ อ่านะ ดูกันตรงนี้ก็ได้ ผมก็ค่อนข้าง ดี ไอ วาย นะอันนี้ก็ เป็นแฮนด์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะ ไอ้ย่าเท่มันละ สวยนะผมว่า วัสดุน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ อลูมิเนียมเกรด น่าจะเกรดดีเลยแหละ ไม่รู้เกรดเดียวกับ ที หก หกศูนย์หกหนึ่ง หรือเปล่านะวัสดุทำเครื่องบินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ถือว่าสวยนะงานดีมากนะนี่ตัวประกับด้านบนนะหรือว่า clasp นะเขาเรียก clasp ไหมภาษาอังกฤษ ด้านภาษาไทยเราก็เรียกว่าประกับบนนะอันนี้ก็เป็นของ โอ จี นะ ก็ห่อมาอย่างดีมากนะร้านนี้ ยอดเลย ก็ค่อยตัดนะไม่ต้องรีบ อ่าอันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะ สีบรอนซ์นะ น่าจะเป็นสีสีเดียวกับตัวล้อแหละ โอ้โหเพื่อนๆเป็นไง ความสวยงาม สุดยอด นะ โอ จี กระหลาดนะวัสดุพวกนี้ก็จะใช้เป็น T อลูมิเนียมนะ ที หกศูนย์หกหนึ่ง เกรดเดียวกับวัสดุทำเครื่องบินนะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรง ใช้ได้นี่สีสวยเลยเป็นไงนะ อ่าอีกอันนึงก็จะเป็นอ่า riser นะครับหรือว่าตุ๊กตาแฮนด์นะ อ่าได้เดี๋ยวผมแกะให้ดูทุกอันนะนะ อ่าพวกนี้ก็จะเป็น ของนำเข้านะ ก็เป็น product ของ แคนาดา นะครับ แคนาดาสำนักแต่งแคนาดาเนี่ยเออ ชื่อว่า Original Garage นะตามชื่อนะ Original Garage หรือว่าถ้าสั้นคือ โอ จี นะ เว็บไซต์ก็มีบอกลองไปดูได้นี่ original garage dot com เอ้ย original moto dot com นะ อุ้ย riser เซอร์นี่ขนาดละ แปดจุดห้า นิ้ว นะ บวกกับแฮนด์ สองจุดห้า ก็เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะ ก็ไม่สูงนะ ไม่สูงไม่เตี้ย อยู่ในระดับที่ ซิ่งซิ่งเลย นะ ของสองชิ้นนี้ก็ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่า low rider ที่ผมใส่เนี่ยมันต้องมีอ่า เกจไมค์นะซึ่งผมก็มีเดี๋ยวผมมา เกจไมค์นั้นก็ค่อนข้างสำคัญนะ อ่านี่ก็เป็นเกจไมค์นะของ Original Garage นะ ก็พวกนี้จะเป็นชุดเดียวกัน นะ แล้วก็ยังมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปลอกแฮนด์นะครับของอ่า โอ ดี ไอ Hard Luck นะ สีสีเดียวกันเลย คล้ายๆกัน ไม่ใช่สีเดียวกันนะนะ ก็คล้ายๆกัน เออนะ ก็ grip นะ เป็น grip จับเป็นของแฮนด์คันเร่งไฟฟ้าใช้ได้เลย ถือว่าสวยเลยแหละ แปดจุดห้า นะฮะ ก็ประมาณ แปดจุดห้า จริงๆเนี่ยนะ หรือว่าตัว riser ไหม Top Clamp Clamp บอลนะฮะ Top Clamp ประกับบนนะฮะ ก็ลองแกะดูหน่อย แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปให้ช่างใส่นะฮะ ตอนนี้ก็มา unbox ให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่า เออ packaging แม่งดีว่ะ โอ้ มันมีแม็กเย็บด้วยนะ ผมก็จะมันมีเนาะ เราจะไม่ฉีกนะ ก็เอาไอ้นี่เผื่อมันกลับใส่ที่เดิมได้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ฮะ มันหนีบแม็กมาทำไมวะ สุดท้ายก็ โอ้ สุดท้ายต้องดึงหมดเลยเพื่อนๆ อ้าว ดึงก็ดึงเลย นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่กลับที่เดิมได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บไว้ ไว้ให้ช่างใส่นะ ก็ของใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละนะ ทะนุถนอมนิดนึง แต่เวลามันใช้ไปมันก็มีรอยนะ ตามการใช้งานเรื่องปกติดึงออก โอ้โห นี่ดึงนี่คือจบเลยนะเนี่ย มันก็ซีลมาดีอยู่นะเนี่ย เนี่ยมันมีซีลข้างในเลย เหนียวเหนียวเลย คือเอาออกแล้วคือจบเลยนะเนี่ย ใส่คืน น่าจะยาก ผมจะพยายามแกะนิดนึง ว่าผมต้องใส่คืนที่เดิมนะ แม่ยากซะอีกนะเพื่อนๆ อ้าวได้นะแม่ทำไม่ยากตั้งนานนะ อ่ะ มาแล้ว นี่เป็นไง ผมต้องเอามัน โอ้ มัน มันเป็นซีลแบบสูญญากาศนะเพื่อนๆ น่าจะด้วยความร้อนแหละ มันแนบเนื้อมากเลย ผมดูทรงแล้วใส่คืนไม่ได้แล้ว เวรกรรม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว เดี๋ยว ผมไอ้นี่แล้วกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห สวยมากเพื่อนๆ คือชิ้นงานเนียนจริงนะ จะเป็นรอยตอนผมแกะนี่แหละมั้งเนี่ย ผมดูทรงละ ตอนนี้คือมันไม่มีรอยเลยนะ ดูมันแนบติดมากเลยดูเพื่อนๆ ดูดิ เหนียวติดเลยอ่ะ เออว่ะ หน่วยเดียว หน่วยเป็น เป็น เป็นฟุตนะ โมไม่ได้ใช่แบบ หน่วยเดียวกับบ้านเรานะ ผมว่านะ สงสัยเขาดูหน่อย นี่นะเพื่อนๆหกเหลี่ยมก็ทั่วๆไปก็จะเป็น ลักษณะเป็นมิลนะ เนี่ยเป็นมิลปกติ เห็นไหม มันจะใส่มันใส่ได้นะ มันขันได้นะ แต่มันหลวมเห็นปะ มันมันมันไม่น่าใช่ มันต้องเป็นหน่วยแบบนี่นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ พวกห้าทับหก สิบหกทับห้านะ เมื่อกี้น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ใช่เลยแน่นปั๊บเลย ไม่ขยับเลย ก็จะเป็นหน่วย สิบห้าทับหก อ่า หนึ่งทับสี่นะ ก็เป็นของอเมริกาเขานะ นะ มาดูชิ้นงานกัน ขออนุญาตจับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอา พื้นหลังสีขาวนี้นะ เป็นให้ดูแล้วกันเนี่ย สภาพนะ ความสวยงามนะครับ ก็ โอ้โห สุดยอดนะ ก็คือเป็น ซี เอ็น ซี billet นะ ด้วยอลูมิเนียมทั้งก้อนนะครับ ไม่ได้การ ไม่ได้การหล่อนะ เป็นการ billet ก็คือการ กัดขึ้นรูปนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือวัสดุ ทำเครื่องบินเลยนะฮะ ก็ ที หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นของแต่งของ คนที่เขาขับ Harley Davidson นะ หรือว่า Harley นะ ก็จะจะพูดนะ พูดยังไงก็ไม่ผิด ไม่เป็นไร นี่นะฮะ อ่า ใช่ไหม สวยงาม สวยจริงๆนะ อืม ผมว่าสวย ผมขออนุญาตวางก่อน อ่า วางมันคืนก่อน เดี๋ยวผมมาต้องแรป แรปมันคืนด้วย เพราะว่าผมยังต้องเอาไปให้ช่างใส่นะ อันต่อไปก็จะเป็น riser นะ ขนาด แปดจุดห้า นิ้วนะฮะ ก็ มันก็ดูไม่ยาวเหมือนที่ผมคิดนะ แต่มันก็น่าจะส่งมันน่าจะได้นะ ผมก็จะแกะ เหมือนเดิมนะ คราวนี้เรา เหมือนผมเห็นวิธีแกะเมื่อกี้นะ ก็ ดูแล้วไม่จำเป็นต้องไปไอ้งัดอะไรออกมาอย่างนั้นแหละ ผมว่ากรีดนี่เลยดีกว่า แต่ว่าต้องระวังหน่อยเพื่อนๆ เพราะว่ามันโดนชิ้นงานมาเราก็จะ เป็นคนที่เสียใจนะ ไม่ใช่ใครนะเสียใจ เรานี่จะเสียใจ เสียใจเองนะ อุ้ย มัน มัน มันเหนียวมากเลยเพื่อนๆ คัตเตอร์ หรือว่าคัตเตอร์ผมไม่คมก็ไม่รู้แฮะ เฮ้ย คัตเตอร์ไม่คมนะผมว่า นะครับ เอ๊ะ ยังไงนะ ผมจะค่อยๆทำไปแล้วกันนะ ไม่รีบนะ เพราะผมก็กลัวโดนชิ้นงานของผมนะ คัตเตอร์ผมเนี่ยเหมือนจะไม่คมนะเพื่อนๆ อะไร โอเคเพื่อนๆ ผมก็แกะออกมาแล้วนะ ก็ เป็น riser นะครับผม ก็แกะออกมาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ก็วัสดุเดียวกันนะครับ ก็เป็นอลูมิเนียมนะ ซี เอ็น ซี ขึ้นนะครับ โอ้ ได้ยินไหม มีน้ำหนักทีเดียวนะ แต่ดูแข็งแรงมาก แล้วรูแบบ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมที่ต่อกับสายไฟเมื่อกี้ที่ผมให้ดูแฮนด์นะ มันก็จะเข้าไปด้านในอะอยู่แบบนี้นะ นะ อันหนึ่งก็ สวยไม่แพ้กัน มันเป็นคู่กันนะ อ่า เป็นยังไงเนี่ย ให้ดูความสวยงามนะ สุดยอดนะเพื่อนๆ ก็จะตั้งคู่กันอย่างนี้นี่ แฮ่นะ แต่ไอเนี่ยจะอยู่ด้านบน ผมอาจจะมองทำเพื่อนๆมองไม่เห็นภาพนะ เพราะว่ากล้องผมมันมีแค่มุมเดียวนะ ผมจะให้ดูด้านข้างแล้วกัน ค่อนข้างจะระวังนิดนึงนะครับเนี่ยอยู่ด้านข้างจะอยู่แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมส่งอินเสิร์ตรูปให้ดูอีกทีนะ นี่ สวยเลยนะเพื่อนๆ จริงๆนะใส่แฮนด์ลงไปได้นะ ผมค่อยทำให้ดูแล้วกัน นะ เนี่ยความสวยงามก็จะประมาณนี้ อ่า มันก็จะเป็นตัวเรือนใหม่นะ อ่า ตัวเรือนใหม่ นี่ตัวเรือนใหม่ ก็มันก็จะต่อด้านบนนะเพื่อนๆ ก็วัสดุเดียวกันนะ ข้างหลังเป็นคาร์บอน นี่เป็นวัสดุ ซี เอ็น ซี นะ เพื่อนๆก็แกะแล้วนะครับผมก็ที่เป็นวัสดุ อ่า นี่ก็เป็นยางนะ กันน้ำเข้านะครับ นี่ก็เป็น วัสดุ อ่า อุ้ย ร่วงไปไหนแล้ว คาร์บอนไฟเบอร์นะ แอบมีรอยนิดนึงนะเนี่ยเพื่อนๆ เพิ่งแกะตะกี้เอง แต่ไม่เป็นไรหรอก มัน ของมันใช้งานนะ ยังไงก็ต้องมีรอยนะ ทำใจทำใจนะ นี่นะฮะ คาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะ นี่ ก็จะมียางมาให้สองอันนะ อันนี้ก็ต้องเอาไมค์มาใส่นะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนแบบใส่ใส่ไมค์นะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้อยู่ตรงไหน อันนี้ก็จะอยู่ ตรงนี้นะเพื่อนๆ นะผมอินเสิร์ตรูปอีกทีนี่มันจะอยู่เป็นชุดอย่างนี้ อ่า ด้านข้างเป็นไงนะ มันจะมี อ่า ตัวต่อ อ่า มันก็จะมีตัวต่ออีกอันหนึ่งนะ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ นี่คือตัวต่อ นะฮะ ตัวต่อ ตัวต่อใต้นี้นะฮะ ค่อนข้างสวยงามนะ ก็ดูความสวยงามนะ Billet ซี เอ็น ซี นะ นี่ไม่ใช่พลาสติกนะ นี่มันคือแบบ ซี เอ็น ซี มาบางเฉียบเลยอะ ผมว่าร่วงนี่มีแบบแตกเนี่ย หรือเปล่าวะ เออ แต่แบบ ทำมาสวยนะ เนี่ย ช่องใหม่นะ เนี่ย อ่า ค่อนข้างสวย เลย ทีเดียว นะ อ่า เป็นไงเพื่อนๆ สวยนะ ผมก็จะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันอยู่ไงนะ ผมตัวผมเองก็อยากรู้ด้วยนะแต่ว่าต้องมีการเล็งองศาดีๆนะแต่นี่ก็ผมก็มีการเทปมาพันนะเพื่อเวลาเราขยับขยับไปขยับมานะจะเป็นรอยได้นะ เป็นไง นะผมก็ลองดูนะว่ามันอยู่ทรงแบบนี้แบบนี้นะนี่เป็นแบบ riser กับ pull back นะ pull back ก็คือการดึงกลับนะดึงเข้าหาตัวมันอยู่อย่างนี้นะเพื่อน อ่าเนี่ยงานนะอุ้ยนะนี่ผมจะลอง เนี่ยผมก็ไขไปเกือบสุดเลยนะเนี่ย จริงๆถ้าว่าเราเนี่ยเราก็ต้องใส่นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม ผมให้ดูด้านข้างนะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่มันจะอยู่ประมาณนี้เนี่ย จากนั้นไมค์มันก็จะอยู่ด้านบน นะ มันแคบหน่อยนะที่ผมทำอยู่ ค่อนข้างแคบเลยทีเดียว เนี่ยนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ก็จะอยู่แบบนี้นะไมค์นี่ก็จะอยู่ด้านบน ตัวเรือนไมค์เนี่ยผมเอาออกก่อนนี่ ไมค์มันจะตั้งขึ้นมาแบบนี้เออมันก็ใช้ได้นะเพื่อน เอาเรื่องแล้วเนี่ย มันเท่มากเลยเพื่อน อืม สวย สวยจริงๆนะ นี่ จะอยู่ประมาณนี้นะ แฮนด์นี้อาจจะต้องบิดขึ้นหน่อย